ก่อนที่จะรับชมคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ
ผมสวัสดีครับผมสวัสดีวันที่ 13 สิงหาคมนะครับพศ 2568 นะพี่น้องมาพบกับร้านรามสูร Channel นะครับผมร้านนะครับร้านหลักนะครับอยู่ที่บ้านนายมนะครับผมตำบลแคนอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์เด้อพี่น้องนะครับ ส่วนนะครับผมวันนี้นะครับผมทำคลิปอยู่ที่บ้านแสนสุขตำบลแสลงพันธ์นะครับอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับผมก็สินค้านะครับพวกตู้ลำโพงนะครับก็ยังอยู่ที่ร้านหลักอยู่นะครับพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้นะครับ พวกตู้ลำโพงก็ค่อนข้างจะเงียบนะครับ เดี๋ยวอาทิตย์หน้านะครับเดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นนะครับ เดี๋ยวมีตู้ลำโพงตัวไหนนะครับเข้ามาใหม่นะครับดอกตัวไหนเข้ามาใหม่เดี๋ยวผมจะค่อยๆไล่เรียงให้พี่น้องชมนะครับ วันนี้สินค้าอยู่ในเมืองได้พี่น้องนะครับท่านไหนสะดวกสามารถเข้ามาเลือกซื้อเลือกชมได้นะครับ ผมที่หายไปนะครับ ผมช่วงหนึ่งก็ด้วยหลายๆอย่างพี่น้องนะครับ ผมไม่ว่าจะเกิดเหตุนะครับสงครามนะครับสงครามนะครับ ก็มีญาติพี่น้องที่หลบลี้ภัยนะครับ ผมหลายท่านก็ไม่ค่อยสะดวกที่จะลงคลิปขายของนะครับ อันนี้ต้องขออภัยนะครับ พี่น้องด้วยเด้อพี่น้องนะครับวันนี้ก็นะครับเอาสินค้านะครับมาให้ชมนะครับ ผมไม่เยอะนะครับ ผมร้านของเรานะครับขอย้ำเด้อพี่น้องไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ เฉพาะท่านที่สะดวกโอนนะครับ หรือว่าจะเข้ามารับเองที่ร้านเท่านั้นนะครับ ท่านไหนไม่สะดวกนะครับ ผมรบกวนเข้ามารับชมเพื่อความบันเทิงนะครับ ผมครับผมคลิปนี้นะครับ ผมมีสินค้านะครับ ผมมาลดราคานะครับ มาแบ่งปันพี่น้องนะครับ เหมือนเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มจากตัวแรกก่อนนะครับ พี่น้องเป็น network นะครับผม network ตัวนี้เป็นของค่าย NPE นะครับเป็น network นะครับผมเข้า 1 ออก2นะครับผมเป็นเข้า1นะครับออกกลางและก็แหลมนะครับพี่น้องนะครับตัวนี้นะครับนี่ครับสภาพสวยนะครับ สภาพสวยเลยนะครับนี่ครับสีสวยนะครับท่านในหาอยู่เด้อคู่นี้นะครับคู่นี้ 700 บาทพร้อมส่งนะครับ คู่นี้ 700 บาทพร้อมส่งนะครับนี่ครับสวยๆนะครับไม่มีรอยไหม้นะครับคู่ละ 700 บาทนะพี่น้องพร้อมจะส่งนะครับ แล้วก็มาที่มิกเซอร์นะครับผมมิกเซอร์ PIX 6นะครับตัวนี้เอฟเฟกนะครับเอฟเฟกแท้ๆเลยพี่น้องตัวนี้นะครับผม 256 โปรแกรมนะครับมีบลูทูธในตัวนะครับตัวนี้แล้วก็เวลาพี่น้องเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ พี่น้องสามารถปรับนะครับสามารถปรับได้นะครับ สามารถปรับได้นะครับอาจจะไม่เหมือนนะครับผมมิกเซอร์หลาย ๆ ตัวนะครับมิกเซอร์หลาย ๆ ตัวนะครับ เวลาเชื่อมต่อบลูทูธก็จะมีปุ่มนะครับปรับ volume นะครับแค่ตัวเดียวนะครับปรับ volume แค่ตัวเดียวนะครับ ไม่สามารถปรับเบสกลางแหลมได้นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นนะครับตัวนี้นะครับพี่น้องเข้ามาในช่องไลน์ได้เลยนะพี่น้องตัวนี้ก็สามารถปรับได้ทั้งแหลมกลางเบสนะครับได้ทั้งมอนิเตอร์ได้หมดเลยนะครับตัวนี้นะครับเอฟเฟก256 โปรแกรมนะครับมีบลูทูธในตัวนะครับ USB ใช้ได้นะครับตัวนี้เดี๋ยวคลิปนี้แบ่งปันพี่น้องนะครับเอาไปใช้งานนะครับท่านไหนสนใจนะครับเอาแค่ 1,300 บาทพอพี่น้องนะครับ 1,300 บาทพร้อมส่งนะครับ 1,300 บาทพร้อมส่งนะครับมีติด rack ไว้นะพี่น้องไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ตัวนี้เสียงดีนะครับ เสียงดีเลยนะครับผมคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนพี่น้องตัวนี้นะครับท่านใดสนใจนะครับ 1,300 บาทนะครับพร้อมส่งนะครับแล้วก็มาที่มิกเซอร์ Yamaha นะครับ MG 10X นะครับ MG 10X นะครับมีคอมเพรสเซอร์ 2 ช่องนะครับตัวนี้นะครับนี่ครับสวยๆนะครับ ใหม่เอี่ยมตัวนี้กล่องมีครบนะพี่น้องนะครับกล่องมีครบทั้ง 2 ตัวเลยนะครับ นี่ครับผมตัวนี้เป็นงานเกรด A นะครับ นี่ครับเป็นงานเกรด A นะครับผม นะครับ serial number ก็ตามนี้เลยนะครับพี่น้องถ้าได้สนใจนะครับผมตัวนี้ไม่ใช่งานแท้นะพี่น้องเป็นงานเกรด A นะครับขายเพียง 2,200 บาทพร้อมส่งนะครับ 2,200 บาทพร้อมจัดส่งนะครับผมสภาพใหม่เอี่ยมเลยพี่น้องนะครับเสียงดีใช้ได้นะครับตัวนี้นะครับเอฟเฟก24 โปรแกรมนะครับผมท่านไหนหาอยู่นะครับ 2,200 บาทนะพี่น้องพร้อมจัดส่งนะครับแล้วก็มาที่ปลั๊กไฟคมสันนะครับปลั๊กไฟคมสันรุ่น AEC 99 นะครับตัวนี้ก็ใช้งานได้ปกตินะครับมีวัดโวลต์มีวัดแอมป์นะครับมีเฮิร์ตนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับตัวนี้ฟิล์มหน้าจอนะพี่น้องนะครับ ยังไม่ได้ลอกออกเลยนะครับท่านใดสนใจนะครับใช้ได้ปกตินะครับตัวนี้ 1,000 บาทพร้อมส่งนะครับ 1,000 บาทพร้อมจัดส่งนะครับแล้วก็มาที่ cross 3ทางนะครับ MBA นะครับรุ่น 234XL นะครับ MBA นะครับ 234XL นะครับด้านหลังก็จะเหมือน cross ทั่วๆไปนะพี่น้องนะครับ เหมือน cross ทั่วๆไปนะครับผมก็จะเป็น XLR ทั้งหมดนะครับนี่ครับตามนี้เลยนะครับตัวนี้ก็900 บาทพอพี่น้องนะครับพร้อมส่งนะครับผม cross 3ทางนะครับ MBA นะครับ900 บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับส่วนโปรยูโรเทคนะครับโปรยูโรเทคนะครับเป็น pre แยก sub นะครับตัวนี้ตำหนินะครับพี่น้องตำหนิ volume ไมค์นะครับทั้ง 1 ทั้ง 2นะครับตัวนี้เร่งแล้วไม่มีผลนะครับแต่ว่าเสียบเข้าไปดังเลยนะครับเสียบเข้าไปดังเลยก็มาเร่งที่ master เอานะครับ master นะครับปิด master เสียงไมค์ก็ดับอยู่นะครับพอเร่งขึ้นก็เสียงก็จะขึ้นตาม master นะพี่น้องนะครับแต่ว่าไอตัว volume ของตัวมันเองนะครับ ไม่มีผลนะครับลองปรับแล้วไม่มีผลอะไรเลยนะครับส่วนฟังก์ชันอื่นๆนะครับผมใช้ได้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเบสของไมค์นะครับกลางของไมค์แหลมของไมค์นะครับใช้ได้นะครับแล้วก็พวก effect reverb พวกนี้ก็ใช้ได้ปกตินะครับ นี่ครับ ส่วนฝั่งนี้ก็ปกติหมดเลยนะครับปกติหมดเลยตำหนิมีแค่ volume ไมค์2ตัวนะครับที่ปรับแล้วไม่มีผลนะครับแต่ไมค์ยังใช้ได้นะครับยังดังปกตินะครับ เดี๋ยวให้พี่น้องดูด้านหลังนะครับ นะครับด้านหลังก็จะตามนี้นะครับ นะครับตามนี้เลยนะครับเป็น pre แยก sub อิสระนะครับตัวนี้แยกได้ทั้งซ้ายขวาอิสระเลยนะครับของโปรยูโรเทคนะครับตัวน้องพี่น้องนะครับตัวนี้ก็ขายในราคาแบ่งปันนะครับแบ่งปันไปใช้งาน ท่านใดสนใจนะครับเอา650 บาทพอนะครับ650 บาทนะครับใช้ได้ปกตินะพี่น้องนะครับใช้ได้ปกติยกเว้นนะครับ volume ไมค์แค่นั้นนะครับพี่น้องนะท่านไหนเป็นช่างก็ลองเอาไปพิจารณาดูครับ650 บาทนะครับพร้อมส่งนะครับผมสำหรับ pre แยก sub โปรยูโรเทคนะครับผมและก็ Equalizer นะครับ KCE นะครับ KCE นะครับตัวนี้ก็ ไฟติดทุกดวงนะครับผมใช้ได้ปกตินะครับไฟวิ่งก็ขึ้น ปกตินะครับผมตัวนี้ก็ค่อนข้างเสียงดีเลยพี่น้องนะครับค่อนข้างที่จะเสียงดีเลยนะครับ เป็น Equalizer นะครับผมซ้ายขวานะครับ เป็น ซ้ายขวาแยกอิสระเลยนะครับเสียงดีนะครับพี่น้องนะครับนี่ครับตัวใหญ่ๆนะครับตัวนี้ตัวใหญ่นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นนะครับแจ็ค RCA นะพี่น้องนะครับเป็นแจ็ค RCA แบบนี้นะครับ อาจจะมองไม่ค่อยชัดนะครับพี่น้องอ่ะเป็นแจ็ค RCA นะครับแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับพี่น้องราคานะครับ เอาเท่ากันกับโปรยูโรเทคนะครับเผื่อพี่น้องเอาไปใช้ร่วมกันนะครับ Equalizer กับ pre แยก sub นะครับ ตัวล่างก็ 650 บาทนะครับผม Equalizer 650 บาทนะครับพร้อมส่งนะครับพี่น้องราคานี้ส่งฟรีทั่วไทยนะครับ แล้วก็มาที่ cross bass นะครับ cross bass ของ สันซาวนะครับสันซาวนะครับนี่ครับสีสวยเลยพี่น้อง ตัวนี้นะครับพี่น้องสภาพมือหนึ่งนะครับ ตัวนี้สภาพมือหนึ่งเลยนะครับ เจ้าของซื้อมาใช้งานแค่ครั้งเดียวนะครับ ก็ราคาของใหม่ก็อยู่ที่3,000กว่าบาทนะพี่น้อง3,000กว่าบาทนะครับนี่ครับ ของค่ายสันซาวนะครับ ผมแจ็คก็เป็น XLR ทั้งหมดนะครับผมนี่ครับ มีทั้ง Input นะครับลิงก์ได้นะครับตัวนี้นะครับ สัญญาณเอาก็มีให้ทั้งหมด 4 ช่องเลยนะครับ ตัวนี้เป็น sub bass นะครับผมเบสหนักแน่นนะครับเสียงดีนะครับของค่ายสันซาวนะครับขายเพียง 2,500 บาทนะครับพร้อมส่งนะพี่น้องประหยัดได้พันกว่าบาทเลยนะครับท่านไหนสนใจนะครับสภาพมือหนึ่งนะครับผมไม่มีตำหนิไม่มีริ้วรอยเลยนะครับท่านไหนสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับผมแล้วก็มาที่มิกเซอร์นะครับมิกเซอร์ Sound Base นะครับรุ่น HR10 นะครับ HR10 Sound Base นะครับ มีคอมเพรสเซอร์นะครับผม 16 โปรแกรมนะครับตัวนี้ก็จะ รูปร่างลักษณะก็จะคล้ายๆกับ Soundcraft นะพี่น้องนะครับคล้ายๆกันนะครับแต่ตัวนี้เป็นแบรนด์ Sound Base นะครับ HR10 นะครับตัวนี้ มีช่องนะครับสำหรับเสียบ USB นะครับใช้ได้นะครับแล้วก็มีคอมเพรสเซอร์ในตัวนะครับ4ช่องนะครับก็สภาพสวยนะครับใช้ได้ปกติทุกช่องนะครับท่านใดสนใจนะครับตัวนี้ 3,500 บาทนะครับ 3,500 บาทพร้อมจัดส่งนะครับแล้วก็มาที่ไมค์ลอยนะครับไมค์ลอยทาด้านะครับพี่น้องตัวนี้เป็นรุ่นท็อปนะครับเป็นรุ่นท็อปของทาด้าเลยนะครับรุ่น X 300นะครับทาด้า X 300นะครับปรับจูนขึ้นได้นะครับไม่เอี่ยมตัวนี้นะครับไม่เอี่ยมเลยนะครับ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกล่องนะพี่น้องให้พี่น้องดูกล่องนะครับนี่ครับแล้วก็ตัวไมค์นะครับจะอยู่ด้านในนะครับตัวไมค์ก็ไม่เอี่ยมพี่น้องนะครับไม่เอี่ยมนะครับแทบจะไม่มีตำหนิเลยนะครับผมอุปกรณ์สายมีมาให้เหมือนเดิมนะครับอะแดปเตอร์นะครับตัวไมค์นะครับไม่มีริ้วรอยนะพี่น้องนะครับไม่เอี่ยมนะครับไม่เอี่ยมเลยนะครับท่านใดหาอยู่รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับตัวนี้ของใหม่ก็หลายตังค์เกือบ 4,000 นะครับตัวนี้นะครับก็มือ 2 สภาพมือ1นะครับขายแค่ 2,500 บาทนะครับ 2,500 บาท พร้อมจัดส่งนะครับผมไมค์ลอยเสียงดีตัวท็อปนะครับของแบรนด์ทาดา X 300นะครับพี่น้องท่านใดสนใจนะครับ 2,500 บาทนะพี่น้องพร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับแล้วก็มาดูที่ Power Amp นะครับ Power Amp Pro Eurotech นะครับรุ่น Pro 4900 นะครับ Pro Eurotech นะครับรุ่น Pro 4900 นะครับตัวนี้กำลังวัตต์สูงพี่น้องนะครับสามารถขับ 18 นิ้วได้นะครับข้างละ 3-4 ดอกเลยพี่น้องนะครับ ท่านใดสนใจอยากทราบสเปคก็ ทักไลน์เข้ามาได้เด้อพี่น้องนะครับผมวันนี้ข้อมูลอาจจะหาส่งในคลิปให้ไม่ทันนะครับก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับตัวนี้ 18 นิ้วได้ข้างละ 3-4 ดอกนะครับขับกลางข้างละ 4 ดอกได้สบายๆนะครับโปรยูโรเทคนะครับโปร4900นะครับผมหน้าจอดิจิตอลนะครับไซส์ในเดิมๆพี่น้องนะครับสวยๆเลยนะครับผมแกะให้ดูกันชัดๆนะครับตัวนี้ราคานะครับผม 9,800 บาทนะครับ 9,800 บาทพร้อมจัดส่งนะครับพี่น้องจบแน่นอนนะครับข้างละ3ข้างละ4นะครับแล้วก็มาที่ Power Amp นะครับผม Watec รุ่น 1,200 วัตต์ RMS นะครับผมนี่ครับ สวยๆนะครับตัวนี้พี่น้องสติกเกอร์ไม่ขาดนะครับพี่น้องนะครับสติกเกอร์จากโรงงานนะครับยังไม่ขาดนะครับ สภาพสีสวยนะครับนี่ครับ ท่านใดหาอยู่นะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับตัวนี้ไม่เคยรื้อไม่เคยซ่อมนะครับไม่เคยแกะนะครับสติกเกอร์เดิมจากโรงงานนะครับ วาเทคนะครับ 1,200 วัตต์ RMS นะครับผมท่านใดสนใจนะครับแบ่งปันพี่น้องไปใช้งานเอาแค่แท่นี้เอาหมื่นเดียวพอพี่น้องนะครับ 10,000 บาทนะครับพร้อมส่งไปเลยนะครับ 10,000 บาทพร้อมจะส่งไปเลยนะครับสำหรับวาเทคไบโพล่า 1,200 วัตต์ RMS นะครับราคาคุ้มๆพี่น้องนะครับผมท่านไหนซื้อช่วงนี้นะครับได้เปรียบแน่นอนนะครับราคาสินค้าค่อนข้างถูกเลยนะครับแล้วก็มาที่วาเทคนะครับผมไบโพล่า 2,400 วัตต์ RMS นะครับตัวนี้สติกเกอร์ไม่มีนะครับสติกเกอร์ขาดแล้วนะพี่น้องอาจจะแกะเป่าฝุ่นหรืออะไรหลายๆอย่างนะครับแต่ว่า ไส้ด้านในนะครับผมยังสวยนะครับเดิมๆนะครับพี่น้อง นะครับยังสวยๆเดิมๆนะครับผมยังไม่มีรอยในการรื้อนะครับนี่ครับสวยๆนะครับ นะครับเดิมๆเลยพี่น้องนะครับสภาพสวยนะครับพร้อมใช้งานนะครับตัวนี้ก็ 18 นิ้วนะครับโครงหล่อได้ข้างละ2นะครับโครงปั๊มข้างละ3ถึง4ดอกได้นะครับตัวนี้นี่ครับ สภาพบอกเลยว่าสวยสวยกิ๊กนะพี่น้องนะครับผม สภาพน่าจะเดิมๆจากโรงงานนะครับ ไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นนะครับพร้อมใช้งานนะครับใช้งานได้ปกตินะครับผมเป็นวาเทคไบโพล่า 2,400 วัตต์ RMS นะครับตัวนี้เอา 12,000 บาทพอพี่น้องพร้อมส่งไปเลยนะครับ 12,000 บาทนะครับพร้อมส่งให้พี่น้องเลยนะครับทั่วไทยนะครับไม่ว่าพี่น้องจะอยู่พื้นที่ไหนนะครับผมเอาราคานี้ไปเลยนะครับพี่น้องพร้อมจัดส่งฟรีนะครับผม ท่านใดสนใจนะครับย้ำอีกทีนะครับร้านของเราไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับเฉพาะท่านที่สะดวกโอนนะครับหรือว่าจะเข้ามารับเองที่ร้านเท่านั้นนะครับรับเองนะครับพี่น้องสามารถนัดรับได้ในตัวเมืองนะครับส่วนไหนก็ได้นะครับของตัวเมืองเด้อพี่น้องหรือว่าจะเข้ามานะครับผมที่ร้านที่บ้านผมได้เลยนะครับก็เสียบปลั๊กเดี๋ยวลองให้ดูนะครับพี่น้องนะครับท่านใดสะดวกก็เข้ามาดูได้นะครับผมยินดีต้อนรับนะครับผมสำหรับวันนี้ก็เอาสินค้าเพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องนะครับเดี๋ยว วันต่อๆไปเดี๋ยวผมจะมีสินค้าตัวอื่นมานำเสนอพี่น้องนะครับก็ทยอยเช็คกันอยู่นะครับว่า ตัวไหนมีเข้ามาบ้างนะครับตัวไหนสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์ก็จะเอามาขายให้พี่น้องในราคาถูกๆนะครับเหมือนเดิมนะครับพี่น้อง ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับและก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม